สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ ยัง นี่นะคะเราเมนูมื้อเที่ยงนะคะ ตำซั่วข้าวปุ้นกับลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ไปตำกันเลย
มะละกอนะ
นี่นะคะ เราใส่พริกแค่สี่เม็ดพอนะคะ
ป้าวันนั้นไป
ใส่พริกสี่เม็ด
แล้วไปเอทอดอันนั้นเธอบอก
แล้วก็นี้บไดเว้าบไดเว้า
ทอดเจียวไง
ผงนัวนะคะบไดเว้า ก็เอาไปให้สู้เราซื้อๆข้าวเที่ยง
เพราะว่าจะอุ่นข้าวบอกข้าวพันเหนียวอุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีก
อันนี้ย่าเข้ามาหนูย่า
นี่นะคะ เราก็จะตำพริกนะคะ สูตรง่ายๆสไตล์ปุ๊เอง
ข้าวเหลือเราไม่กินข้าวดำ
เออ
เราเอาอยู่เดี๋ยวเราไม่กินข้าวดำ
นี่นะคะ เราก็ตำ เราก็จะใส่ถั่ว
อ้าวต้มอันนี้อยู่
เออ ก็ข้าวเดียว มีดหน่อย
ป้าดาป้าเนี่ยป้าไทยบ้านไปเอา ถ้าจะกินมาก็กันรีบมาถือลงมา
นี่นะคะ เราก็จะใส่ถั่วนะคะ สักหน่อยนึง
ขี้เกียจนี่ก็ขี้เกียจขึ้น่ไปมันก็พื้นขึ้นไปแล้วเอาลงมา
นี
นี่ไง
สวโซเลกันนะคะทุกคน
โซเลว่า มะละกอ
โซเลมะละกอ
สาเดมะละกอสุกอยู่ในบ้านเข้าไปลืมเอาลงมาเมื่อเช้า ขายก็เลยขาย
ก็จะตำถั่ว ใส่ถั่วลงไป
เออไม่ได้เอาป้าแตนพยุแต่พูนอยู่แต่
ไม่ได้เอาละค่ะ
นั่นเราไม่ได้เอาป้าแตนไปอยู่ออฟฟิศพูน
นี่นะคะ ตำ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 
เออซื้อ อืมเราอยู่ออฟฟิศเราไม่ได้เอามา
ตำถั่วให้ละเอียด เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป วิธีการตำ
อร่อยไหม
ตำซั่ว
เอออันนี้
ตำซั่วขนมจีน
แม่จะทอดไว้ให้ที่นี่จะย่าสองถุง
แล้วก็ต้มไข่นะคะ
มันละเอามามันละเฮามาเอา
ตำซั่วข้าวปุ้น มื้อเที่ยงแซ่บๆ ใส่มะกอกด้วย นี่ ใส่ลงไป
นั่นปุ๊
มะนาว มะนาวไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มะนาว มะนาวมีไหม มะนาวมีอยู่ นี่ มะนาวเราลูกมาเรื่อ เราก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งพอ เราไม่ต้องใส่เยอะ บีบลงไป แล้วเราก็ขาดไม่ได้นะคะ นี่ ลุงป้าปลาร้านัว สูตรสองนะคะ นี่ฝาส้มนะคะ นงๆไปเลยจ้า ใส่กันไปเลย นี่ หมดขวด หมดขวดเลย
เอามาแล้วก็เอา หอมมันกิน
หมดขวดเลยนะคะแล้วเราก็ยั่ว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 แบบนี้ นี่ แล้วเราก็จะเอาขนมจีนลงไปแต่อย่าทอดหลายละพอซ้ำกินนั่นแหละ
จำนี่ละ
นี่นะคะขนมจีนของเรา เราก็จะใส่น้ำเพื่อให้มัน ไอ้นี่หน่อยนึง ใส่น้ำนะคะ ให้มันไม่อืด นี่นะคะเราจะใส่น้ำแบบนี้เพื่อไม่ให้มันอืด แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปเลยจ้า ให้มันนี่ ใส่ลงไปเลย
ใส่ไม่กิน
อืมมันไม่ใช่แนว
อะไรนะ
ใส่มะเขือคืนนะคะ นี่ทุกคนตำซั่ว พริกสี่เม็ด แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาสักหน่อยชุด
เป็นสี่เมตรบ่
แม่แล้ว
ตำข้าวปุ้นบ่นี่นะ
ซั่วข้าวปุ้น พริกสี่เม็ดชิมดูก่อน
ย่าส่งไข่ไฟแดงเต็มเลย
เออมันจะสุกแล้ว หอม อืมไม่ค่อยนัว เอาใส่อีก
บ่ค่อยนัวเอาใส่อีก
เพราะว่าข้าวปุ้นมันค่อยใส่น้ำนะ
โอ้
มันก็เลยอันนี้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
นี่นะคะ ใส่อีกหนึ่งฝา
โอ้ตวงตวงตวง
ไม่เผ็ดเลย ย่ากินได้
เนี่ยอนุบาลนี่แหละดีแล้ว
อืม
อืม
กินอนุบาลนี่แหละ
สี่เม็ดเอง
อืม
ยังไงก็แซ่บ
อันแล้วบ่ได้ให้สร้างเขากินข้าวบ่จ้ะเขากินข้าวแล้วบ่จ้ะ
เขากินแล้วเด้ นี่ก็จะไปให้ป้า ฟึบฟึบ นี่ ป้ากินแค่นี้ละ เหลืออีก หืม ชึบนี่ของเรา
อืม
จะซื้อมาถาดเดียว
อืม
ตำซั่ว
แทนก็ยังอยู่ใจ
เอาออกเลยย่าพอแล้วล่ะ
ตรงกายย่า
พอแล้วบ่
ไปไปทอดไปทอดเขียดเลย
ไปทอดเขียดเลยบ่
อืมพอแล้วไข่
แกงปลาข่อยแล้วก็
นี่นะคะ นี่
ข้าวนี่แล้วมันเหนียวก็เหนียว
ตำซั่ว ตำซั่วแซ่บๆจ้า เฮ้ยย่าก็จะทอดอะไรเนี่ย
เกียรติโย
เขียดไชโยโหย
มาจากกกอก
มาจากกกอก
มันเป็นเกียรติที่มันอยู่บนเขา
อืม
อยู่ในหิน
อืม
อยู่ในหิน
ใช่ในหินหากินยาก
หากินยาก
อยู่ในหินอยู่ในหุบเขา
เรามีกล่องเข่าอะไรเหรอวะ เราห่อเข่าไป
กล้องข้าว เออข้าวเจ้า
โอ้เรามีข้าวอยู่
เขามีกองข้าวไว้
อืมป้าเรามีกล่องเข่า
กล้องข้าวไป
เราจะเอาไปตำซั่วนี่แหละไป น้องตัวเขียดจากโตสองโต จะแซ่บแล้ว
เขาหากับข้าวกันเราหากาแฟ
ยังไม่ได้กินหรอก
เราจะได้ที่ไปรับประทาน นะ
ที่หวยรับประทานนำหรือเปล่า โอ้โห
ควันขโมงโองเอง
คำขโมงโชง
อันนี้ไปให้ป้าเลย
ขั้นขโมงโช่งเช่งนะคะ
อืม
โอเคค่ะ มาแล้ว เมนูมื้อบ่าย แซ่บนัว ไปส่งป้ากัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องมิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ